สวัสดีค่ะ Hi everyone. Bonsoir tout le monde. อันเวซ่าลูกน้อยหอยสังค่ะ ลูกกอกน้อยข่อยก็มักหลาย ลูกอม เอาอย่าจับนะลูกอย่าจับเด้อ อย่าจับคันสิซื้อก็ซื้อเด้อลูกเด้อ มาดูนะคะ อย่าจับลูกอย่าจับ เดี๋ยวมันจะ นี่นะคะ ลูกน้อยหอยสังข่อยก็สิมีอันให้เด็กๆพามาเยี่ยมจั่งซี้พี่พี่น้องงามเด้พี่น้องเพิ่นจะแบบว่าคล้ายๆกับว่าเขาเอิ้นว่าหยัง décoration
On va aller voir le poisson.
ว้าว ย่างไปลูกไปไปเบิ่ง poisson สิคือค่ะเด้อ c'est beaucoup poisson โล ว้าว พี่น้องก็พาเด็กน้อยมาเบิ่งสิล่ะค่ะ ความสุขของลูกกอกน้อย พู้น ไปลูกไปไปเบิ่งพู้น พี่น้อย
Shark is still there. I think it went away.
พี่น้องปลา พู้นน่ะเพิ่นก็เอาถ่ายเอาลูกถ่ายเอาวิดีโอเอาเอาเอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่หลายคลิปอยู่ดอกมื้อนี้ คือสิบ่ได้นอนง่ายดอกมื้อนี้ลูกกอกข้อย เอา